เด็กแว้น ดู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  เร็วเร็ว
ตำรวจ
เสียงใครเร็วตามตาม เฮ้ยระวังไฟแดงครับ
มันฝ่ามันฝ่า
มันไม่ฝ่าหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วลงแล้วเฮ้ยไอ้
มันฝ่า เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย
น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ย
มันฝ่า
เฮ้ย
เนี่ยวิ่งแล้ว
น่ากลัว
เรียบร้อยครับ
มันวิ่งหนีเพื่อนเลยยามา
อืม
ยาบ้าแน่เลย
อืม
เฮ้ยน่ากลัวมาก มันไม่ได้ฝ่า
เพื่อนมันเจ็บ มันไม่ได้ฝ่าไงแต่มันแหกโค้ง
เอาแล้วหูดีนะนี่10
มันมาเร็ว
ล้อคันนั้นดีนะเบรกไว้ไม่งั้นโดน
มันมาเร็วแล้วมันแหกโค้งมันจะเลี้ยวซ้ายไง
น่ากลัวมาก
มันเห็นข้างหน้าไฟแดงแล้ว10 ล้อกำลังจะตัด แหกโค้ง
ไปแล้วครับ
มันแหกโค้งมันจะเลี้ยวซ้ายแล้วมันไม่ไหวมันมาเร็วจัด
เฮ้ยน่าสงสารอะ
เรียบร้อย
ไม่น่าเลยอะ สงสารเขาอะ สงสารโจร
บิดมาแบบว่า
เฮ้ยปืนจ่อปืนจ่อ
เราก็ว่าเฮ้ยแล้วข้างหลังมัน
เด็กแว้น ดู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  เร็วเร็ว
ตำรวจ
เสียงใครเร็วตามตาม เฮ้ยระวังไฟแดงครับไฟแดงไฟแดง
มันฝ่ามันฝ่า
มันไม่ฝ่าหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วลงแล้ว
มันฝ่า เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้ น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ย
มันฝ่า
เฮ้ย
เนี่ยวิ่งแล้ว
น่ากลัว
เรียบร้อยครับ
มันวิ่งหนีเพื่อนเลยยามา
อืม
ยาบ้าแน่เลย
อืม
เฮ้ยน่ากลัวมาก มันไม่ได้ฝ่า
เพื่อนมันเจ็บ มันไม่ได้ฝ่าไงแต่มันแหกโค้ง
เอาแล้วหูดีนะนี่10
มันมาเร็ว
ล้อคันนั้นดีนะเบรกไว้ไม่งั้นโดน
มันมาเร็วแล้วมันแหกโค้งมันจะเลี้ยวซ้ายไง
น่ากลัวมาก
มันเห็นข้างหน้าไฟแดงแล้ว10 ล้อกำลังจะตัด แหกโค้ง
ไปแล้วครับ
มันแหกโค้งมันจะเลี้ยวซ้ายแล้วมันไม่ไหวมันมาเร็วจัด
เฮ้ยน่าสงสารอะ
เรียบร้อย
ไม่น่าเลยอะ สงสารเขาอะ สงสารโจร
บิดมาแบบว่า
เฮ้ยปืนจ่อปืนจ่อ
เราก็ว่าเฮ้ยแล้วข้างหลังมัน